จากการจัดการขยะ ครับเจ็ดสิบเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อที่เราจะนำน้ำมาใช้ให้มันคุ้มค่า
ได้แล้วได้แล้ว
น้ำที่บำบัดเนี่ยเป็นน้ำจาก
จากครัวเรือนใช่ล้างถ้วยล้างชามซักผ้าครับเราก็ใช้แบบร่องซึมครับเจาะท่อ พี วี ซี ขุด วางยาวแล้วก็ให้มันซึมซึมออกรดน้ำต้นไม้ให้เป็นเหมือนกับว่าสามารถจับเก็บน้ำได้ด้วย จากการทำงานของชุมชนอ่าเราก็มีการขยายไปทั้งตำบลนะครับ โดยที่ว่าการขยายนี้ก็เราจะก็จะเป็นตำบลสิ่งแวดล้อม
สวัสดีท่านสจ สวัสดีครับ
ขออนุญาตกราบเรียนนะครับ ในเรื่องของตำบลรักสิ่งแวดล้อมนะครับ ตอนแรกเราเริ่มต้นด้วยกับท่านของของสิ่งแวดล้อมสิบนะครับ เข้าไปดูในเรื่องของน้ำเน่า เนื่องจากตำบลของเราเนี่ยเป็นแหล่งรับน้ำเน่าของเมืองทั้งหมดนะครับพอเกิดปัญหาก็เข้าไปนั่งประชุมร่วมกันกับเรื่องของ เรื่องของตำบลนะครับได้คุยกันว่าเราจะทำอะไรบ้างนะครับ เราเริ่มจากการจัดการน้ำเสียที่บ้านตัวเองก่อนนะครับ เราเองเนี่ยถ้าไปโทษเทศบาลนครอย่างเดียวไม่ได้เพราะบ้านเราก็นำน้ำสู่แม่น้ำลำคลองเราด้วยนะครับ ก็มีการแก้ไขปัญหานะครับ แล้วก็มีการตรวจคุณภาพน้ำซึ่งที่ผ่านมาเรามีเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะนะครับ เราคุยกันว่าเราจะทำให้เป็นชุมชนปลอดการเผาได้ยังไงนะครับ แล้วก็การเพิ่มเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับ มีการปลูก ซึ่งเป็นนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับปลูกต้นไม้นะครับ วัดสิ่งแวดล้อมวัดวัดรักสิ่งแวดล้อมเนี่ยของเราเนี่ย ตอนนี้เราได้รางวัลชนะเลิศสองวัดในการรับนะครับ แล้วก็ชุมชนปลอดขยะ ซึ่งเราขยายต่อนะครับ ในเรื่องของการ สร้างเรื่องปัญหาเรื่องน้ำเสียนะครับ เรามาตั้งโครงการคือเปลี่ยนน้ำเน่าเป็นเงินนะครับ โดยที่เรามีคลองไส้ไก่นะครับ เรามีหนองยี่เริงที่เป็นแหล่งน้ำเน่าเนี่ย เราสูบน้ำขึ้นมาแล้วทำน้ำตกโดยกำนันที่บ้านนะครับแล้วก็สสในพื้นที่
เป็นน้ำเน่าเป็นเงินนะ
เราทำมาแล้วก็ให้คลองไส้ไก่ไหลไปโดยใช้ศาสตร์พระราชาเลยของที่สองเราเอาผักตบเอาพืชน้ำนะครับตกไหลแล้วก็เรื่องพุทธศาสนามาทำตอนนี้ผลที่วัดค่าน้ำออกมาคุณภาพน้ำเนี่ยออกมาคุณภาพที่ใช้ได้นะครับ สามารถที่จะปลูกต้นไม้ได้ และอย่างหนึ่งครับ ตอนนี้เนี่ยเราได้เข้าไปเครือข่ายทสมนะครับไปทำเรื่องของโคกนาโมเดล โดยสสสจังหวัดขอนแก่นนะครับนำเราไปอบรมที่กรุงเทพแล้วก็เขียนพาเราเขียนโครงการนะครับนำโครงการตัวนี้เนี่ยจำนวนห้าแสนบาท ไปลงที่หนองอีเลิงที่รับน้ำเน่าเสียนะครับ แล้วก็ไปลงที่ศูนย์เรียนรู้
บรรยากาศที่วัดไตรประสิทธิ์นะฮะอยู่ติดกับในส่วนของโรงเรียนวัดไตรประสิทธิ์อยู่พื้นที่ติดกันนะครับ
ซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้ที่ท่านผู้ว่า คณะประกันจังหวัดไปตั้งไว้
ตอนนี้ก็มี
ซึ่งตอนนี้เรามี
เขาเรียกว่าเสี่ยท็อปหรือว่าลูกชายของท่านบรรหารซึ่งเป็นรัฐมนตรี
ตอนนี้
ว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะฮะมาลงพื้นที่นะครับ ตอนนี้กำลังกล่าวรายงานกันเกี่ยวกับเรื่องของการ สนับสนุนการจัดการสิ่งแวดล้อมพื้นที่ตำบลพลับนะฮะก็
อย่างแรกครับ
ก็มีหน่วยงานหลายหน่วยงานสวัสดีครับพี่ครับ
ตอนนี้ตั้งแต่เราร่วมโครงการ
สวัสดีครับ ก็บรรยากาศก็อบอุ่นนะฮะชาวบ้านมาเยอะมากนะครับเมื่อวานมีผมก็ไปของท่านประพัฒน์นะฮะที่พิกัดตำบลบ้านทุ่มนะฮะซึ่งก็เป็นหนึ่งในรัฐมนตรีโควต้าของทางชาติไทยพัฒนาเหมือนกันนะฮะตอนนี้มาในส่วนของ เอ่อทางทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะฮะเมื่อวานจะเป็นผู้ช่วย เกษตรและสหกรณ์นะฮะครับ
ให้เงินเราด้วยนะครับ
บรรยากาศประมาณนี้ฮะ
อยู่ที่น้ำพองครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ